โอเคก็ผมก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเกมนี้นะผมผมจะมาสอนการเดินเกมของ Maloch แล้วก็วิธีการเล่นของ Maloch ใน rank หนึ่งร้อยสามดาวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันในเกมเลยนะครับผมว่าผมจะเดินเกมยังไงนะครับส่วน rune item พลังแฝงนะครับผมได้ทำการลงมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Maloch นะทุกคนก็สามารถย้อนไปดูคลิปได้เลยนะครับทุกคน rune ที่ผมสอนแล้วก็คลิปที่ผมสอนเล่นหรือไม่ก็จะเป็น combo ของมันนะผมก็ทำการสอนไว้หมดแล้วนั่นเองนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูในเกมเลยมาต้นเกมอย่างแรกก็เหมือนเดิมเหมือนกับทุกๆคลิปเลยนะครับช่วย mage เคลียร์ก่อนนั่นเองนะครับผมป่ะภาษีเลนกลางเราดีอยู่นะครับ โอเคมาคิกซี่เคลียร์ป่ะแล้วก็ผมจะผมจะทำการไป gank เลน offlane นั่นเองนะครับผม มาใส่เลยเพื่อนลิกเตอร์ ลิกเตอร์นายต้องใส่ถ้านายไม่ใส่เนี่ยนี่ไงนายต้องใส่แล้วคิกซี่เข้ามาฟิกยกไปหนึ่งทีแล้วผมขอขออนุญาต first blood ไปเลยนะครับผมช็อตนี้ก็เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นเจ้าตัว aura buff นั่นเองนะผมแต่ทุกคนจะงงนะครับว่าทำไมพี่ไม่ออกล้างพี่ไม่ออกอะไรนะครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยเป็นตัวที่สามารถคิดว่าค่อนข้างเอาตัวรอดได้ดีนะครับต่อให้เป็นคิกซี่หรือว่าเป็นพวกอะไรก็ตามนะทุกคนมันจะมี skill zone ระยะของมันนั่นเองนะครับเขาจบบนนะเหมือนเพื่อนจะแจ้งข้อมูลไปแล้วผมไม่ได้พิมพ์ครับ โอเคก็ช่วยๆเคลียร์นะครับก็เวลาเล่น roam เนี่ยก็พยายามคุมกลางให้ได้นะครับคุมแม่น้ำหรือว่าคุม L ไหนสัก L หนึ่งให้ได้นะครับอยากเล่น L ไหนก็คุม L นั้นอ่ะพอคุมได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้คือการผลของการคุมพุ่มได้นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนจะเคลียร์เรารอ mage ด้วยนะ สวยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปบนต่อนะครับเฮ้ยแต่เหมือนนาคอสเขาจะคัดหรือเปล่าช็อตเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ จังหวะนี้ยังไงนายชอบกินกะเพราผมดูดกรอบไปหนึ่งที โอเคออกทางนั้น arrow มาตรงนี้ ยกสวยจัดช็อตนี้ มันจะมีเพื่อนอยู่ข้างบนหรือเปล่าผมรู้สึกว่าเขาแหลมเป็นพิเศษเลยนะ โอเค ก็ Maloch roam เนี่ยเวลาเจอใครเราก็สามารถใส่ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องรออะไรนะทุกคนก็เนี่ยปาดอย่างนี้ได้เลยทุกคนไม่ต้องแบบไปอะไรมากนะครับ ปาดปาดไปเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตช็อกเอายืนนิ่ง เอายืนนิ่งอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิยืนนิ่งอ่ะอ่ามาดิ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 ผมโซนด้วย damage นะครับผมโซนด้วย damage นะผมบอกก่อนว่าผมโซนด้วย damage นะ มาดิยังไงกล้าไหมล่ะ ก็ Maloch เจอใครเราสามารถใส่ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรนะทุกคนคือเล่นเล่นแบบนี้เขาเรียกว่าสายแบบกดดันนะทุกคนกดดันเลือดกดดัน skill นะครับต่อให้เขาแบบไม่ใช้ skill เรายังไงถ้าเขามาโซนพุ่มหรืออะไรเนี่ยเขาจะเสียเลือดนั่นเองนะผม โอเคเพื่อนจะเวทต่อแล้วก็เวทกับเพื่อนนะครับ สวยครับผม เดี๋ยวอ่าเพื่อนจะเวทแดงต่อโอเคเราก็ช่วยต่อนะครับ นี่มาโอเคสวยจัด ช็อตนี้ เฮ้ยแป๊บๆเมื่อกี้ โดดไม่ถึงเสียดายถ้าเมื่อกี้โดดถึงนะผมบอกเลยว่าปิดคิวคมๆยกไปหนึ่งที ยังไง ต้องรอเพื่อนเดินออกมาก่อนนะครับโอเค ข้างบนนี่เขาน่าจะต้องปล่อยแล้วปะ อุ้ย โดนเรียบร้อย ปิกยิง นี่ไง บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบมาดิสองหนึ่งพี่ก็ให้สองหนึ่งพี่ก็ให้ พี่บอกว่าสองหนึ่งพี่ก็ให้พี่บอกอยู่ว่าสองหนึ่งพี่ก็ให้ นี่นะครับผลของการเล่น Maloch roam ถ้าแบบว่า carry เราเจอ carry เกมไหนไม่ดีแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่า carry เกมนี้ไม่ดีผมหมายถึงที่แบบว่าเราอยากเล่นแบบง่ายๆนะครับทุกคนทำเกมเองเลยไม่ต้องรอเพื่อนทำให้นะครับก็เล่นตัวนี้นะครับแล้วก็จะผมก็จะแนะนำเป็นพวกเวเลสอะไรพวกนี้ทุกคนเวเลสวันเดอร์นะครับเกมนี้เรามานำเสนอ Maloch ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ติด meta นะครับใน patch ปัจจุบันนะผมก็เอามาหยิบไต่ rank ค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเจ้าตัว Maloch เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับก็สามารถชนะพวก roam ธรรมชาติได้หลายตัวเลยนะทุกคนเผลอๆชนะ roam พวก fighter บางตัวด้วยนะครับถ้าเราเล่นแบบถูกวิธีผมบอกเลยว่าโหดมากแค่นั้นเอง โอเคเราก็เดินเช็คพุ่มอะไรเป็นตามสไตล์ roam เลยครับแต่ว่าข้อแต่ว่าข้อแลกเปลี่ยนของมันก็คือ นี่ไงข้อแลกเปลี่ยนอะไรโดนะเมื่อกี้จะพูดอะไรไม่รู้แต่ผมขอเล่นก่อน โอเค นี่นะผมเอ่อเวลาเล่น Maloch roam นะครับมันจะมีข้อเสียนะครับ Maloch roam อ่ะส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนะผมจะไม่ค่อยออกล้างนะครับผมจะออกเป็น aura buff นั่นเองนะครับผม ก็เพื่อนเนี่ยบางเกมอาจจะไม่ได้ล้างจากผมนั่นเองนะผมเวลาทุกคนเอาเล่นก็ถ้าเกมไหนแบบมันซีซีเยอะจริงๆเนี่ยคือทุกคนจะออกล้างก็ได้นะครับผมไม่ว่าเลยนะทุกคน โอเคเพื่อนบอกให้รอนะแล้วก็ มันจะมีทุเรียนปะนี่ไง โอเคช็อกเลย ปาดไปหนึ่งทีไม่โดน ถ้าเมื่อกี้ปาดโดนผมว่าน่าจะได้เลือดหรือได้อะไรนะผมรีดีกว่านะผมก็ข้อดีของ aura buff เนี่ยถ้าเรายืนอยู่ใกล้เพื่อนนะครับผมเราเนี่ยจะได้เกราะเพิ่มขึ้นนะแล้วก็เพื่อนเนี่ยจะได้ความถึกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทำไมผมถึงไม่ออกล้างมานะเพราะว่า Maloch เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องกระโดดเข้านะผมส่วนใหญ่เดี๋ยวเวลาออกล้างมาเนี่ย Maloch เนี่ยมันจะล้างให้ตัวเองนะครับมันไม่ได้ล้างให้เพื่อนนะมันจะน้อยมากๆเลยครับที่แบบว่าจะล้างให้เพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้คือสาเหตุนะครับที่ผมไม่ออกนะทุกคน โอเคก็เราก็โซนพุ่มด้วย damage นะครับ พอเกมมันดำเนินมาถึงประมาณนี้แล้วต้นเกมเราก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เจอใครเราสามารถกดดันได้เลยครับทุกคนกดดันไปเลยกดดันด้วยแบบ damage ไปเลยเนี่ยกดดันไปเลยครับไม่ต้องกลัว เนี่ยกดดันไปเลยเดี๋ยวพอเขาเสียอะไรเดี๋ยวเขาก็ถอยเองครับ อ่าโอเคอันนี้ผมต้องดูดเว้ย ผมโดนคอทุกคนเนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างนี้นะครับถ้าเราโดนซีซีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะออกยากนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติแล้วก็ชิ้นแรกที่ผมจะขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเจ้าดาบแดงเลยนะครับผมก็จะเน้นไปทางแบบแรงๆไปเลยนะทุกคนต่อให้ผมตายเนี่ยอย่างมากนะครับผมจะได้เลือดหรือว่าได้คิวมาทดแทนนั่นเองนะครับผมก็คือเขาเรียกว่าง่ายๆก็คือการตัดฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับถ้าไม่เลือดหรือว่าตายอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill นั่นเองนะผมพวก skill flicker หรือว่า skill ใหญ่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เอาไว้ใช้แบบเอาตัวรอดนะทุกคนก็เราสามารถมีโอกาสตัดได้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าผมพูดอะไรติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเคมา ตีไปตรงกลางอะ มา ก็แนะนำให้ combo ก็คือสองหนึ่งก่อนนะครับสองแล้วก็หนึ่งนะดูดเกาะมาครับแล้วให้มันติด stack ติด stack แล้วก็ปาดบึบอย่างนี้ แล้วก็เพื่อนก็โดน ยังไงยังรออยู่ มาอุ๊ยอุ๊ยอ่าเรียบร้อยอย่างเงี้ยตายไม่รอดผมพูดเลย ผมพูดเลยว่าไม่รอดแค่นั้นปาดสองยองขวัญ ปาดสามสยองหมดแค่นั้นแหละเมื่อกี้ flicker ปาดคมๆ บอกเลยว่าสยองหมดติด true damage ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ตายคู่แบบไม่ต้องสืบนะครับผมแล้วก็คลิกไปนะครับเราฆ่าได้สามตัวแล้วเห็นป่ะทุกคน คือต่อให้เราวางเนี่ยถ้าเราตัดตัวฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยเราจะได้อะไรพื้นที่มาเยอะนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจำนวนมันจะน้อยกว่าเรานะให้คิดแบบนี้นะครับทุกคนไม่ใช่แบบว่าผมออกแบบของเห็นแก่ตัวไม่ออกมายืนให้เพื่อนนะครับคือมันแล้วแต่เกมจริงนะผมไม่ได้เล่นสายนี้ตลอดนะทุกคนอุ้ยโอ้โหไม่รอดทุกคนช็อตนี้ต้องช็อคสวนช็อคไม่ทันโดน arrow อะไรครับเนี่ยแต่ว่า Maloch มันก็จะมีตัวแพ้ทางของมันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบบว่าตัวต้นเกมจ๋าๆหรือว่าตัวแบบ burst damage จ๋าๆเนี่ย Maloch มันก็จะแพ้นะครับ มาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดาบแดงไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยผมน่าจะขึ้นเป็นตัดเลือดนะครับ ที่จริงเราดาบแดงอีกชิ้นหนึ่งมันก็ได้นะครับทุกคนมันไม่ได้เสียหายเลยนะครับเดี๋ยวผมดาบแดงอีกชิ้นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราได้ต้นเกมมาขนาดนี้นะครับต้นเกมเรารวยค่อนข้างที่แบบว่ารวยมากเลยนะครับเงินผมห้าพันอ่ะเงินผมแบบรวยเท่าๆอันดับสองของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเน้นเล่นนะครับ โอเคก็โซนสูงให้เพื่อนเลยนะครับ ใช้ damage โซนนะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับเราอย่าโซนสูงมากเกินไปครับถ้าโซนสูงมากเกินไปฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะฆ่าเราได้นะครับเพราะเขาเห็นเราเป็น Maloch Maloch มันบางอยู่แล้วนะครับสายเนี้ยแต่ถามว่า Maloch full tank เนี่ยมันคุ้มไหมมันก็เล่นได้นะครับมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ผมว่า Maloch เป็นตัวที่ค่อนข้างที่แบบว่ามี damage รุนแรงนะครับผม มันก็เลยผมก็เลยผมว่าเล่นเซตนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ โอเคช็อตล่างนี้น่าจะต้องได้หมดแล้วแหละ ตายหนึ่งครับผม ตายสองครับผม ไปไหนครับผม น่าจะไม่รอดนะครับโอเคเพื่อนสวยจัด น่าจะมีอีกตัวหนึ่งไหมแต่ว่าเขาน่าจะรีแล้วแหละครับ เป็นนาคอสป่ะนาคอสไวจับตัวยากนะทุกคนแต่เราเคลียร์ creep สูงเลยนะครับ โอเคแล้วก็ตัด creep ไปเลยนะครับทุกคนอย่าให้เหลือเดี๋ยวนาคอสมันจะมาฟาร์มเอาไม่ใช่อะไรหรอกแค่นี้เราก็รอนะครับให้เพื่อนเราโผล่นะเดี๋ยวเรารอช็อคเพื่อนนาคอสเข้ามาเคลียร์นะครับ อ่ากระโดดเข้าอ่าเรียบร้อยอย่างเงี้ย นี่ไง เห็นปะเหมือนที่ผมบอกนะครับโอเคต้องพลิกออกไม่งั้นจะตาย โอเค ฟิกย่ำกระหม่อมไม่โดนเรียบร้อยนะครับ คือเมื่อกี้ที่ผมรอในพุ่มนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งคือให้ฝั่งตรงข้ามน่ะเห็นแค่สลิมตัวเดียวนะครับ เขาจะได้คิดว่าโอเคตรงกลางมันแค่สลิมนะครับ แต่ว่าผมรออยู่ในพุ่มอยู่แล้วครับ เขาเรียกว่ารอเซอร์ไพรส์นะทุกคน ไม่โผล่ตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาคลองต่อนะครับ ก็ตรงนี้ก็โซนให้เพื่อนได้นะครับ แต่ว่าเราโซนได้ประมาณ เอ้ยโอเค น่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่าข้างบนมันอยู่ห้านะครับ จริงมันก็ต้องโซนพุ่มฟ้านะครับ timing นี้ แต่ว่ามันอยู่บนห้าแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เช็คคลิปไป ผมบอกเลยว่าใครโดนเนี่ย มีตัวขาดกันบ้างแค่นั้นแหละ โอเคนาคอทั้งบนตัวเดียวนะครับ โอเค แทงพุ่มนี้ พุ่มนี้ไม่มี พุ่มบนล่ะ แต่พุ่มบนตรงนี้น่ากลัวนะครับ นาคอสามารถฆ่าเราได้เลยนะ เขาน่าจะกลับแล้วหรือเปล่า น่าจะกลับแล้ว โอเค ตรงกลาง แล้วก็เราต้องระวังลัมเบอร์ฟิกเกอร์ยกนะครับ โอเค ก็รอในพุ่มนะครับ โอเค ยกหนึ่ง อ่า เห็นไหมทุกคน อันนี้คือเขาไม่เห็นผมนะครับ โอเค สลิมซอย สลิมซอย โอเค ไม่น่าจะได้อะไรนะครับ แล้วก็มามุดพุ่มตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า timing เนี่ยมันเป็นคิกซี่นะ คิกซี่มันสามารถช่วยโซนได้นะครับ ปาดไป มาเด มาเด นี่ คุณ combo สอง skill ผมก็ combo สอง skill เหมือนกันครับ แต่ผมแรงกว่า เพราะว่าผม true damage นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำกลางบนนะครับ เล่นกลางบนแล้วรอบเนี้ย เดี๋ยววิกเตอร์เขาทำล่างมาแล้ว โอเค กำลังมาพุ่มฟ้าน่าจะมีช็อตนี้ โอเค ผมโดน โอเค ช็อคสวนเลยนะครับ พลิกออกนะครับ เดี๋ยวเราตายนะครับ เพราะตรงนั้นมีทุเรนด้วยเขาสามารถ Thunderburst เราได้นะ หุ้ยสวยจัดช็อตนี้ ก็เมื่อกี้ผมก็ดึงไว้ตั้งสองตัวเลยนะครับ เพื่อนก็แลกสองสองไปถือว่าโอเคอยู่ ก็ wave ดันสามทางนะทุกคน ลิกเตอร์เขาน่าจะรอเล่นต่อจังหวะนี้กด ulti แล้วก็พุ่งเข้าไปหนึ่งที แล้วก็จังหวะนี้ได้ประสอง kill เลยหรือเปล่าโคตรสวยลัมเบอร์เคล่างเรียบร้อยครับผม ตรงกลาง wave เข้าอีก ผมบอกเลยว่าการดึงคนไว้เมื่อกี้เป็นอะไรที่โคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับ ก็พยายามตัดคลิปให้หมดเลยนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะทุกคน อย่าให้เขาได้ฟาร์มนะครับฝั่งตรงข้าม โอเค เดี๋ยวอย่างนี้เราขึ้นเป็น เอ่อทอยเลยนะครับ เอาไว้กันทุเรนนะทุกคน โอเค ยก ปาดเรียบร้อยผมได้ฟ้าแค่นั้นละขอบคุณครับ น่าจะต้องออกกันทุเรนนะ เพราะว่าทุเรนมันก็แรงละทุกคน อุ้ยโหเสียดายมันผลักออกอ่ะ มันไม่ผลักออกมันโดนผมปาดนะเมื่อกี้ นี่ไงแล้วผมช็อกด้านหลัง แล้วผมช็อกด้านหลัง แล้วผมดูดเกาะ แล้วผมมาแล้วผมปาด แล้วผมโดน Thunderbird ช็อตเมื่อกี้โดน damage โคตรเยอะ ผม เมื่อกี้คือผมช็อกแบบบีบพื้นที่นะ ให้ฝั่งตรงข้ามมาเดินกลับมา ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนซ้อนอยู่นะตรงนั้นผมว่าน่าจะได้อยู่นะอุ้ยแต่ลิกเตอร์ช็อตนี้สวยจัดเรียบร้อยครับผมซิกใบแล้วก็ตาย แต่คือ การเที่ยวตามเมื่อกี้ถามว่ามันคุ้มค่าไหมผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มนะครับหนึ่งแลกสามเพราะว่าเมื่อกี้ฝั่งตรงข้าม mage กับ carry เนี่ยเขามาเสียเวลาแบบว่าเออหนีผมอยู่นะครับ คือเขาไม่ได้แบบว่าไปบวกกับเพื่อนอะเอาง่ายๆเลยทุกคนเพื่อนเราก็เลยได้ฟรีไปนะครับโอเคสลิมกดติซอย ยังไงช็อตนี้เดินติดคือแบบงงๆอ๋อน่าจะเน็ตหลุดแล้วครับผมว่า นึกว่าจะตายแต่เรารอก๊อตเกิดนะอย่างเงี้ย อุ๊ย เพื่อนตาย กฎของการเล่น rank Supreme นะครับจะตายตอน object เกิดนะทุกคนจำมาไว้ เขาน่าจะไล่สุดนะผมรออยู่ กูช็อกทำไม ไม่ผมไม่ได้จะช็อกเว้ยทุกคนเฮ้ยผมน่าจะโดนว่ะ อุ้ยลิกเตอร์เข้าสวยจัด น่าจะมีเพื่อนมารับแหละแต่ผมน่าจะต้องถอยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปโอ้โหก๊อตนี่หว่า ขออนุญาตมุดสูงนะครับ นี่ไง เราก็มาทำเกมให้เพื่อนนะครับทุกคน ช็อตเมื่อกี้ทำไม ช่วยหน่อยครับ จะตาย ได้ก๊อตสวย ช็อตนี้โคตรคุ้มผมพูดเลยนะครับ ช็อตเมื่อกี้ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมทูเรนถึงตายนะครับหนึ่งผมช็อกโดนลัมเบอร์นั่นเองนะผมลัมเบอร์มันอยู่ในคลองนะทุกคนผมช็อกเข้าไปในคลองครับแล้วผมก็ flick ปาดเจ้าทูเรนแล้วทูเรนก็ติด true damage ตายเลยนะครับก็ได้ก๊อตนะครับจากเมื่อกี้จะเสียก๊อตนะทุกคนนะเขามันตายก๊อตด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะครับช็อตนี้ถือว่าพลิกเกมได้ค่อนข้างที่จะสวยจัดน่าจะ end บ้านแล้วนะทุกคนก็ จี จี ดาวที่หนึ่งร้อยสามนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างผมกับการเดินเกมของเจ้าตัว Maloch นะครับผมผมก็มาสอนนะครับบางอย่างถ้าผมพูดติดๆขัดๆหรือพูดแล้วงงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยถามกันได้นะผมส่วนใหญ่ก็คือผมบางช็อตก็อาจจะไม่ได้พูดนะเพราะว่าบางช็อตต้องตั้งใจเล่นนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย